เพื่อนๆคะเรามาเจอบอนสีชื่อแปลกอีกต้นหนึ่งค่ะ บอนสีพระปรุหนัง เราได้มาจากเพื่อนที่ขายต้นไม้ค่ะ ไม่ทราบประวัติความเป็นมา บอนสีพระปรุหนังเป็นบอนมีหูค่ะ คาดว่าคนที่ตั้งชื่อน่าจะเป็นเซียนพระ พระปรุหนังสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสุโขทัยถึงอยุธยา หล่อด้วยเนื้อชินทองสำริด ดีบุกและตะกั่วค่ะ บอนสีพระปรุหนังเราได้มาในราคาที่แพงมาก หามาปลูกกันนะคะ บอนสีพระปรุหนังค่ะ